สวัสดีทุกท่าน วันนี้ FOX NOVEL ขอเสนอนิยายเรื่องระบบพ่อค้าต่างโลกสายชิว ตอนที่ 31 ยาเพาะกายขายดิบขายดี แต่ก็จนปัญญาใครใช้ให้ยาวิเศษพวกนี้มีแค่ในร้านนี้ร้านเดียวล่ะ แม้ว่าตระกูลของเคอหมิงหลางจะเป็นตระกูลที่มีอำนาจก่อนจะมาเมืองอวินอู้ก็ไม่เคยได้ยินว่ามียาเม็ดแบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วย เมื่อเห็นชีเลอร์ไม่ตอบเคอหมิงหลางจึงไม่กล่าวอะไรต่อ พอมีของวิเศษเถ้าแก่ก็หยิ่งโส เอ๊ะเถ้าแก่ยาเพาะกายทำไมมีขวดเดียวละไหน มันมีประโยชน์ยังไงเคอหมิงหลางไปดูยาเม็ดที่ชั้นวางของก่อนเป็นอันดับแรก ตอนนี้มีประเภทยาเพิ่มมากขึ้นชีเลอร์จึงขอให้ระบบระบุชื่อที่ข้างขวดยาเซรามิกขนาดเล็ก ไม่อย่างนั้นหากมองเพียงภายนอกของขวดยาชีเลอร์ก็แยกไม่ออกในบางครั้ง ยาเพาะกายใช้สำหรับเสริมร่างกายชีเลอร์อธิบายช้าๆ ยาเสริมร่างกายอันนั้นมันก็เหมือนยาเสริมความแข็งแกร่งเคอหมิงหลางคิดว่ามันเป็นอีกเม็ดที่มีผลคล้ายกับยาเสริมความแข็งแกร่ง จิก็ยัง80ผลึกวิญญาณตามเคยเถ้าแก่นี่มันปล้นกันชัดๆเคอหมิงหลางส่งเสียงจิออกมาอย่างหน่ายใจและส่งยาเพาะกายกลับชั้นวางของไปเหมือนเดิม พอพอ เก็บผลึกวิญญาณเอาไว้แล้วมองหายาอื่นเถอะ เมื่อคนทั้งสามได้ยินดังนั้นสายตาก็มองไปทางอื่น ยาเพาะกาย1เม็ดอาจทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างถาวรได้ถึง3ขั้นชีเลอร์เอ่ยเสริมอย่างช้าๆภายในคำอธิบายของยาเม็ดเพาะกายไม่ได้อธิบายละเอียดมากนักว่าการเพิ่มระดับความแข็งแกร่งของร่างกายนั้นหมายความอย่างไร แต่ชีเลอร์สามารถขอให้ระบบตรวจสอบได้การเพิ่มระดับของร่างกายก็คือการเพิ่มคุณสมบัติทางกายภาพไป3ขั้น ควรรู้ว่าในโลกนี้ทุกครั้งที่อัพระดับการปรับปรุงคุณสมบัติต่างๆนั้นจะคงที่ มีเพียงตอนที่เข้าสู่พื้นที่ทดลองและเข้าร่วมการทดลองเสร็จสิ้นเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้รับพิธีล้างบาปซึ่งนั่นจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและได้รับตราประทับการทดลอง แต่ยาเพาะกายเม็ดนี้สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายได้โดยตรงถึง3ขั้น มันผิดกฎเหล็กของโลกนี้โดยสิ้นเชิง ยาเพาะกาย เพียง1เม็ด ชาย4คนที่อยู่ข้างชั้นวางสินค้าต่างชักดาบออกมาทันที ในฐานะหัวหน้ากลุ่มนี้ข้าคิดว่ายาเพาะกายเม็ดนี้ควรเป็นของข้าเคอหมิงหลางเบิกตากว้างไม่ลังเลที่จะลืมคำพูดของตนก่อนหน้านี้ไป อ้าว เมื่อกี้ใครกันที่เพิ่งเอายาเพาะกายกลับไปวางไว้บนชั้นในเมื่อเจ้าไม่เอางั้นจะมาแย่งทำไม ชายอีกคนที่อยู่ด้านข้างกล่าว ออกไปเลย ใช่หัวหน้าจะหน้าไม่อายแบบนี้ไม่ได้นะ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเราก็แค่กลุ่มนักเรียนใหม่ที่รวมตัวกันชั่วคราว ยาเพาะกายเม็ดนี้ข้าสามารถดึงความสามารถของมันออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ หวังว่าพวกเจ้าจะเห็นแก่หน้าข้า จะเห็นแก่หน้าเจ้าทำซ่าอะไร ในป่าอวินอู้ใครกันที่หลบหลังข้าตลอดในยาเพาะกายเม็ดนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า เอ๊ะว่าไปแล้วคะแนนในการทดสอบนี้ก็ดีมากเลยทีเดียว พันธมิตรทั้ง4คนออกมาจากป่าอวินอู้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาหลายครั้งเพื่อยาเพาะกายเม็ดเดียวในเวลานี้พวกเขาไม่ลังเลที่จะละทิ้งกันและกันเลย ในร้านค้าห้ามต่อสู้กันใครฝ่าฝืนต้องขึ้นบัญชีดำ ฉีเลอร์นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์อย่างนิ่งสงบส่งเสียงเอ่ยเตือนพวกเขา บรรยากาศตึงเครียดยังคงอยู่ จากนั้น ข้าจะขอซื้อยานี้ในราคา100ผลึกวิญญาณให้ยานี้กับข้าเถอะเคอหมิงหลางหยิบถุงเงินออกมาแสดงถึงความมั่งคั่งของเขา ใครบ้างไม่มี พวกเราต่างก็พึ่งยาเม็ดในร้านของเถ้าแก่ถึงได้สังหารสัตว์อสูรไปได้หลายตัว เรื่องนี้จะไม่ได้เด่นไปกว่าใครเลยนะ ชายอีกคนเอ่ยอย่างไม่ยินยอมหยิบเงินออกมาเช่นกัน พวกเขารู้ว่ายาในร้านของชีเลอร์แพงหูฉี่ ดังนั้นก่อนที่พวกเขาจะมาจึงตั้งใจขายแกนอสูรเวทไป2เม็ด ข้าขอจ่ายในราคา120ผลึกวิญญาณให้ยาเพาะกายกับข้าเถอะ130ตอนที่32ไม่ต้องแย่งกัน ชีเลอร์มองเหตุการณ์ที่ใกล้จะกลายเป็นงานประมูลขึ้นทุกทีอย่างมีความสุข รายได้ส่วนเกินควรจะเป็นรายได้เสริมไม่ต้องแบ่งกับระบบ โฮสต์โปรดลบความคิดนั้นของคุณระดับของคุณในตอนนี้ไม่สามารถตั้งราคาเองได้ยาเม็ดสามารถขายได้เพียง80ผลึกวิญญาณเท่านั้น พรูด น้ำที่เย็นเยือกถูกสาดชโลมลงมาแทบจะทำให้ชีเลอร์กระอักเลือด เถ้าแก่ท่านจะขายยาเม็ดนี้ให้ใคร คนทั้งสี่หยิบถุงเงินออกมาแล้วยื่นไปตรงหน้าของชีเลอร์ พวกเขายื้อแย่งกันนานแต่ยังไม่ได้รับผลสรุป ดังนั้นจึงให้ชีเลอร์เป็นคนตัดสินใจ หรือไม่ก็ให้คนที่ให้ราคาสูงกว่า พวกเจ้ามองมาที่ข้ามันก็ไม่มีประโยชน์หรอกข้าไม่ใช่ร้านค้าเถื่อนผลึกวิญญาณ80ก้อนก็คือ80ก้อนไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ขณะที่ชีเลอร์กล่าว เลือดก็ไหลทะลักออกมาจากหัวใจ เถ้าแก่ขี้เหนียวคนนี้กลายเป็นคนมีเหตุผลตั้งแต่เมื่อไหร่กันเคอหมิงหลางเบิกตากว้างและมองดูอีก3คนด้วยความกลัว ทั้ง3คนต่างก็มองหน้ากันและกัน ผลของยาเพาะกายนี้ไม่ใช่เรื่องกล่าวเกินจริง80ผลึกวิญญาณราคาลดลงฮวบ อย่าว่าแต่80ผลึกวิญญาณเลยต่อให้280ผลึกวิญญาณเคอหมิงหลางและพวกก็จะกัดฟันสู้แย่งมาให้ได้ ยาเม็ดแบบนี้สามารถเพิ่มคุณสมบัติได้อย่างถาวรและมีเพียงร้านเดียวเท่านั้น ถ้าพลาดไปแล้วคงเสียใจมากแน่ๆ อีกอย่างพวกเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ยาเพาะกายนี่ไม่ได้มีแค่เม็ดเดียวฉีเลอร์พูดช้าๆคำที่พูดออกมาทำให้เคอหมิงหลางหัวใจเต้นแรง ยาเพิ่มคุณสมบัติถาวรยังมีอยู่อีก พี่น้องทุกคน เช่นนั้นยาเม็ดนี้ให้ข้าก่อนดีหรือไม่เคอหมิงหลางกลืนน้ำลายลงคอและถามอีก3คน ถึงยังไงการรับนักเรียนใหม่ก็ยังมีเวลาอยู่ พวกเรายังไปที่ป่าอวินอู้เพื่อล่าสัตว์อสูรได้ ทั้ง3คนสบตากันครู่หนึ่งจากนั้นก็กัดฟันพยักหน้า ขอบคุณมาก เคอหมิงหลางรีบคว้าขวดเซรามิกขนาดเล็กที่มีเม็ดยาเพาะกายออกมาและวางผลึกวิญญาณ80เม็ดไว้บนเคาน์เตอร์ ความเร็วนั้นทำเหมือนกับว่ากลัวฉีเลอร์จะกลับคำ ฟังจากที่พวกเจ้าพูด พวกเจ้ายังคิดจะล่าสัตว์อสูรในป่าอวินอู้อีกหรือฉีเลอร์เก็บผลึกวิญญาณเข้าไปในกล่องเก็บเงินจากนั้นจึงถามออกไป แน่นอนไม่อย่างนั้นพวกเราจะคว้าตำแหน่งนักเรียนใหม่ยอดเยี่ยมมาได้ยังไงล่ะเคอหมิงหลางตอบกลับ งั้นข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าดูอาวุธบนชั้นวางอีกชั้นหนึ่งอาจช่วยพวกเจ้าได้ฉีเลอร์เอ่ยแนะนำ เพราะฉีเลอร์พบว่าพวกเขาเหมือนมั่นใจในอาวุธของตัวเองมาก ทุกคนที่มาที่ร้านต้องดูยาก่อนเป็นอันดับแรก อาวุธเคอหมิงหลางก้มหน้าลงมองดาบยาวที่เอวของเขามันเริ่มพังแล้ว เดิมทีพวกเขาวางแผนไว้ว่าหลังซื้อยาเสร็จก็จะไปที่ร้านอาวุธเพื่ออัปเกรดอาวุธจากนั้นจึงไปล่าสัตว์อสูรต่อ สัตว์อสูรระดับโยงเจอผิวหนังและกระดูกล้วนมีความแข็งแกร่งสูงมาก แม้แต่อาวุธที่ตามหาปรมาจารย์มาสร้างให้ด้วยการปะทะมากมายในหลายวันที่ผ่านมามันก็เริ่มสึกหรอไปตามการใช้งาน งั้นก็ไปดูกันเถอะ ด้วยความเชื่อมั่นในยาเม็ดของฉีเลอร์ เคอหมิงหลางก็รู้สึกว่าการดูอาวุธก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร10ผลึกวิญญาณดูเหมือนจะไม่แพงเกินไปเคอหมิงหลางมองอาวุธบนชั้นวางอย่างละเอียด มีดาบพิชิตอาชาดาบอัศวินและคทา พวกเขาเชิญปรมาจารย์ตีเหล็กมาสร้างอาวุธให้ราคามีตั้งแต่ผลึกวิญญาณไม่กี่เม็ดไปจนถึงผลึกวิญญาณ10กว่าเม็ด10ผลึกวิญญาณก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตอนที่33เถ้าแก่ท่านจะเริ่มเป็นร้านเถื่อนอีกแล้วนะ ในขณะที่เคอหมิงหลางกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบมีดพิชิตอาชาออกมานั้น มือที่ยื่นออกไปกลับแข็งทื่อ200ผลึกวิญญาณ เถ้าแก่ท่านจะกลับไปทำธุรกิจแบบเก่าๆอีกแล้วหรือ ว่าไงนะฉีเล่เอาวางมือทั้งสองข้างไว้บนเคาน์เตอร์หรี่ตาลงเล็กน้อยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ร้านเถื่อนไงน้ำเสียงของเคอหมิงหลางแตกต่างเล็กน้อย อาวุธแค่ด้ามเดียวถึงกับขายราคา200ผลึกวิญญาณเชียว ราคานี้มีเพียงคาถาเวทที่ฝังแกนอสูรเวทอันทรงพลังเท่านั้นถึงจะขายได้ และคาถาที่ทรงพลังเหล่านั้นก็เป็นสมบัติล้ำค่าหายากทั้งนั้น อีกทั้งต้องมีพลังเวทที่แข็งแกร่งมากจึงจะสามารถควบคุมคาถาเหล่านั้นได้ แม้ว่าอาวุธจะเลือกเจ้าของ แต่ถ้าความแข็งแกร่งของตนนั้นแย่เกินไปก็จะถูกอาวุธทกลืนกิน ลองดูก็รู้ ชีเลอร์ผายมือส่งสัญญาณให้เคอหมิงหลางเอาอาวุธที่ตัวเองสนใจลงจากชั้นวาง ชั้นวางที่วางโดยระบบไม่เพียงแต่ใช้เพื่อวางสินค้าเท่านั้น แต่มันยังมีการปิดผนึกพลังเอาไว้ ก็เหมือนกับออร่าพลังของเม็ดยาที่วางเอาไว้บนชั้นจะไม่มีทางรั่วไหลออกมา และออร่าพลังของอาวุธก็จะไม่แพร่กระจายออกมาจากชั้นวางเช่นกัน ไม่อย่างนั้นหากออร่าของขวานมังกรยักษ์ย้ายที่ชีเลอร์สุ่มได้ในสระอาวุธเมื่อไม่กี่วันก่อนแผ่ออกมาอาจทำให้ผู้คนมากมายไม่กล้าเข้ามาในร้านแน่ เจ้าคงไม่ใช้วิธีบังคับขายให้ข้าหรอกใช่หรือไม่เคอหมิงหลางเหลือบมองชีเลอร์อย่างสงสัย แต่ก็ทำตามที่อีกฝ่ายบอกเขาดึงดาบเพลิงผลาญอาชาออกมาจากชั้นวาง เมื่อดาบเพลิงผลาญอาชาถูกดึงออกมาเคอหมิงหลางก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันร้อนแรงที่แผ่ซ่านออกมาจากด้ามดาบไปยังมือของเขา แต่คิดไม่ถึงว่ามือจะไม่ร้อน นี่มันอะไรกันเนี่ยเคอหมิงหลางมองไปที่ดาบเพลิงผลาญอาชาในมือของเขาด้วยความประหลาดใจ ออร่าที่ลุกโชนนี้ ความรู้สึกราวกับว่าพลังเวทธาตุไฟกำลังควบแน่น ความรู้สึกที่ได้รับนี้มันกลับไม่ใช่ แต่ถึงอย่างนั้นในใจของเคอหมิงหลางเขาสัมผัสได้ถึงข้อมูลเล็กๆว่านั่นคือผลของดาบเพลิงผลาญอาชาเล่มนี้ ดาบเพลิงผลาญอาชาที่มีความร้อนแผดเผาตามมาละเป็นยังไงฉีเลอร์บอกความสามารถของอาวุธเล่มนี้ออกมาน้ำเสียงเรียบนิ่งราวกับว่าเป็นแท่งเหล็กแท่งหนึ่ง ฟิว ฉิง เคอหมิงหลางดึงดาบออกมาจากฝักและทันใดนั้นเปลวไฟก็ลุกโชนในอากาศและแผ่ไอความร้อนอันอบอุ่นออกมา อุณหภูมิของอากาศในร้านก็เพิ่มขึ้นทันทีที่ดาบเพลิงผลาญอาชาออกมาจากฝัก เป็นดาบที่ยอดมาก สายตาของเคอหมิงหลางถูกดึงดูดด้วยดาบเพลิงผลาญอาชาในมือของเขาเขาพบว่าอาวุธที่เขาเคยใช้มาก่อนเมื่อเทียบกับดาบเล่มนี้แล้วล้วนเป็นขยะชัดๆไม่สิแม้แต่ขยะก็ยังเทียบไม่ได้การตีดาบเพลิงผลาญอาชาเล่มนี้ต้องใช้แกนอสูรเวทไฟอย่างน้อยหนึ่งดวง แต่ทักษะการใช้แกนอสูรเวทเพื่อสร้างอาวุธเวทนี้ได้หายไปนานแล้ว ต่อให้ย้อนเวลาไป 2,000 ปีก่อนหน้าก็ยังไม่อาจตามมหาปรมาจารย์ที่สร้างอาวุธดังกล่าวได้ ถึงยังไง การตีอาวุธด้วยแกนอสูรเวทก็ไม่เหมือนการสร้างคาถา จอมเวทใช้คาถาเวทกระตุ้นพลังของแกนอสูรเวทในคาถาเพื่อเพิ่มพลังของเวทของตน อย่างไรก็ตามด้วยพลังปราณต่อสู้ของอาวุธที่นักรบใช้ไม่มีทางกระตุ้นพลังของแกนอสูรเวทได้ ดังนั้นการใช้แกนอสูรเวทในการตีอาวุธอย่างมากก็เพื่อเพิ่มค่าสถานะให้กับอาวุธหรือเลียนแบบคาถาที่ใช้เพื่อเก็บพลังเวท แต่การทำเช่นนั้นโดยพื้นฐานแล้วมันไม่คุ้มค่ากับผลที่ได้รับ แต่กระนั้นอาวุธที่ขายในร้านนี้กลับมีความสามารถกระตุ้นพลังของแกนอสูรเวทและเชื่อมต่อกับอาวุธได้จริง เรื่องแบบนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ตอนที่34อาวุธจากร้านเถื่อนนั้นคุ้มค่าที่สุด มันน่าทึ่งยิ่งกว่าอาวุธวิเศษในตำนานของตำนานเสียอีก เทียบเท่ากับพลังเวทที่จอมเวทสร้างขึ้นมาไม่ได้เก็บไว้ในลูกแก้วเวทแต่เก็บไว้บนอาวุธที่ติดตัวไปด้วยและยังรับประกันได้ว่าพลังเวทนี้จะไม่ล้มเหลว สิ่งนี้ขัดแย้งกับทฤษฎีพลังเวทอย่างสิ้นเชิง ต้องบอกว่าร้านเล็กๆแห่งนี้มักจะแหกกฎทำลายบรรทัดฐานซึ่งทำให้ผู้คนประหลาดใจ เพียง200ผลึกวิญญาณเท่านั้น หลังจากที่ซื้อยาเพาะกายแล้ว ถึงแม้เคอหมิงหลางจะไม่มีผลึกวิญญาณมากมายขนาดนั้น แต่เขายังคงพูดว่าผลึกวิญญาณเพียง200เม็ดช่างคุ้มค่าจริงๆ พี่น้องทั้ง3พวกเจ้าเคอหมิงหลางหันกลับไปกำลังคิดจะยืมเงินจากอีก3คนเพื่อซื้อดาบเพลิงผลาญม้าเล่มนี้ แต่พอหันกลับไปมองก็เห็นคนทั้ง3คนกำลังจ้องเขม็งมาที่อาวุธในมือของเขา หลังจากที่ดาบเพลิงผลาญม้าถูกหยิบออกมาจากชั้นวางแล้วออร่าที่แผ่ออกมาจากชั้นวางก็ดึงดูดความสนใจของทั้ง3คนไปนานแล้ว ในสายตาของพวกเขาอาวุธนี้มันช่างน่าทึ่งจริงๆ พี่น้องทั้ง3เคอหมิงหลางเอื้อมมือแกว่งไปมาต่อหน้าพวกเขาทั้ง3คน ซื้อ ทั้ง3คนต่างพูดพร้อมๆกันกระทั่งเห็นเปลวเพลิงความหลงไหลในดวงตาของพวกเขากำลังลุกไหม้ ความหมายของเปลวเพลิงแห่งความหลงไหลนั้นคือไปล่าสังหารสัตว์อสูรในป่าอวินอู้รับผลึกวิญญาณจากนั้นก็กลับมาที่ร้านค้าเล็กๆแห่งนี้เพื่อซื้ออาวุธ ดาบเพลิงผลาญมาเล่มนี้เป็นเล่มแรกแต่ไม่ใช่เล่มสุดท้ายอย่างแน่นอน นี้และคำว่าซื้อมันทำให้เบ้าตาของเคอหมิงหลางคลอไปด้วยหยดน้ำ ทั้ง4คนรวบรวมผลึกวิญญาณทั้งหมดจากนั้นก็นำอาวุธทั้ง4ชิ้นไป ดาบเพลิงผลาญม้าเล่มหนึ่ง ดาบพิชิตอาชา2เล่มดาบอัศวิน1เล่ม ผลึกวิญญาณทั้งหมดคือ230ก้อน เพราะว่าเงินไม่พอจะซื้ออาวุธระดับดีเยี่ยมเล่มที่2ไม่อย่างนั้นดาบอัศวินผลึกน้ำแข็งคงถูกพวกเขาซื้อไปแล้ว ขอบคุณที่อุดหนุนไว้ครั้งหน้ามาอีกนะ ชีเลอร์เก็บผลึกวิญญาณลงในกล่องเก็บเงิน ในครั้งนี้มันคือผลึกวิญญาณ310เม็ดหักส่วนแบ่งของระบบแล้ว จึงเหลือให้ชีเลอร์15ผลึกวิญญาณบวกกับ15เหรียญทอง ดูจากท่าทางของพวกเขาแล้วฉันน่าจะซื้ออาวุธเข้าร้านให้มากกว่านี้ชีเลอร์ลูบคาง ตอนนี้ในร้านมีแต่อาวุธและยาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วยาเม็ดนี้เป็นเพียงยาธรรมดาเท่านั้นจำนวนเม็ดยาระดับดีเยี่ยมก็มีน้อยเกินไป ไม่ใช่วิธีที่ดีที่จะพึ่งพาการสุ่มรางวัลในบ่อสุ่มยาธรรมดาเพียง10ครั้งเพื่อให้ได้ยาเม็ดเกรดดีเยี่ยม แต่เดี๋ยวก่อน ทันใดนั้นฉีเลอร์ก็นึกคำถามขึ้นมาได้การสุ่ม10ครั้งจะต้องได้รับสินค้าระดับที่สูงขึ้นอย่างแน่นอน แต่ค่าใช้จ่ายในการสุ่มบ่อสุ่มอาวุธเกรดธรรมดาและบ่อสุ่มอาวุธเกรดดีเยี่ยมนั้นต่างกันถึง50เท่า ก็หมายความว่าฉันสามารถ แต่ในเวลาเช่นนี้มักจะมีเสียงเสียงหนึ่ง ที่เป็นดั่งน้ำเย็นสาดชโลมตัวฉีเลอร์ ระบบ host ค่าธรรมเนียมสุ่มบอสุ่มเกรดธรรมดาเป็นเพียงผลประโยชน์ที่ระบบมอบให้กับ host มือใหม่เท่านั้น หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาเริ่มต้นแล้วจะกลับสู่ราคาปกติ หมายความว่าไงฉีเลอร์เคยชินกับรูปแบบที่ระบบพูดออกมาอย่างเย็นชาเช่นนี้แล้ว ระบบบอสุ่มเกรดธรรมดาค่าธรรมเนียมปกติอยู่ที่10เหรียญทองต่อหนึ่งครั้ง ฉันรู้ แกจะทิ้งช่องโหว่ขนาดใหญ่แบบนี้ให้ฉันได้ยังไงฉีเลอร์หัวเราะอย่างเขินอาย เหตุผลนั้นฉีเลอร์ก็พอจะเดาได้ นั่นก็คือส่วนแบ่ง จำนวนส่วนแบ่งของผู้จัดการร้านค้าในระดับแรกนั้นน่าสงสารมาก ดังนั้นจะมีสิทธิพิเศษให้ตอนเริ่มต้น และที่สำคัญกว่านั้นแม้ว่าฝีมือในการตีอาวุธธรรมดาจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าอาวุธที่ผลิตโดยปรมาจารย์ช่างตีเหล็กแต่ก็ไม่ได้ติดตั้งเอฟเฟกต์พิเศษเสริม แต่อาวุธเกรดดีเยี่ยมนั้นกลับแตกต่าง ตอนที่ 35 ที่นี่ไม่มีปรมาจารย์อาวุธ ช่างมันเถอะเติมเงินให้ฉัน50เหรียญทองก่อน ฉันอยากจะสุ่มอาวุธธรรมดาสัก50ครั้ง เนื่องจากเป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้เริ่มต้นหากไม่รีบกอบโกยมันตอนนี้ครั้งหน้าก็คงไม่มีโอกาสแล้ว ระบบ เตือนความจำพื้นที่เก็บสินค้ามีจำกัดโปรดทำในสิ่งที่ host สามารถทำได้ เฮือก ชีเล่อดกลั้นกับเลือดที่จะกรากออกมาและกล่าวว่างั้นสุ่ม20ครั้งก็ได้ ครั้งนี้ระบบไม่ได้พูดอะไร นอกจากอาวุธธรรมดาแล้วคราวนี้ยังเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ดาบยักษ์พิโรธหอกวายุ ดาบยักษ์พิโรธเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ในระดับต่ำทักษะแฝงยิ่งการต่อสู้นานเท่าใดพลังโจมตีก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นและเอฟเฟกต์จะ reset หลังการต่อสู้ หอกวายุเพิ่มพลังทำลายล้างของผู้ใช้ด้วยพลังลมทักษะเสริมดาบจะเพิ่มความเร็วของผู้ใช้ในการต่อสู้ ดาบยักษ์พิโรธนี่เป็นอาวุธระดับหายากแล้วใช่ไหม ฉีเลอร์มองทักษะเสริมที่มาพร้อมกับอาวุธนี้ด้วยความประหลาดใจ โดยพื้นฐานแล้วอาวุธจะต้องอยู่บนชั้นวาง ฉีเลอร์ตัดสินใจว่าจะยังไม่นำอาวุธเข้าคลังสินค้าชั่วคราว ถึงอย่างไรในฐานะผู้จัดการร้านสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขายสินค้า ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรจากการใช้สิทธิพิเศษของมือใหม่ หลังจากที่ฉีเล่วางอาวุธชิ้นสุดท้ายไว้บนชั้นวางทันใดนั้นก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่หน้าร้าน จากนั้นพอเห็นร้านเล็กๆของฉีเลอร์ที่ดูแปลกใหม่ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะผลักประตูเข้ามา ปรมาจารย์ตีอาวุธแห่งเมืองอวินอู้อยู่ในร้านนี้ใช่ไหมชายคนนั้นเอ่ยปากถาม อะไรนะ ฉีเลอร์พลันมีเครื่องหมายคำถามทันที ร้านเล็กๆนี้ดูยังไงก็ไม่เหมือนร้านช่างตีเหล็กหรอกใช่ไหมทำไมถึงมาหาปรมาจารย์ตีเหล็กที่ร้านฉันได้ล่ะ ข้าเป็นเถ้าแก่ร้านแห่งนี้ถ้าจะอยากจะตามหาปรมาจารย์ตีเหล็กละก็ที่นี่ไม่มีหรอกนะฉีเลอร์ครุ่นคิดอยู่นานแต่ก็พูดออกมาหนึ่งประโยค เถ้าแก่ชายคนนั้นตะลึงงันเขายืนยันข้อมูลในหัวของเขาก่อนที่จะพยักหน้า สวัสดีเถ้าแก่ข้าชื่อฉือหยงซิวอิงเฟิงแนะนำข้ามาที่นี่ แม้ว่าฉือหยงซิวจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าเมื่อมาถึงร้านให้บอกไปว่าเขาแนะนำมา แต่เขาก็ทำตามที่อีกฝ่ายบอกอยู่ดี อิงเฟิงอ๋อสองพี่สองคนนั้นหรือไม่ทราบว่าอยากได้อะไรล่ะฉีเลอร์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งถึงจำได้ว่าเป็นใคร ข้าอยากได้อาวุธอันทรงพลังฉือหยงซิวเอ่ยอย่างหนักแน่น เขาคิดอย่างหนักแน่นว่าที่เขาแพ้อิงเฟิงก็เพราะอาวุธ เขาไม่เคยรู้สึกว่าเป็นเพราะทักษะการต่อสู้ของเขาไม่ดี อาวุธอยู่ตรงนั้นไปดูเองสิ ฉีเลอร์ชี้ไปที่ชั้นวางอาวุธ ฉือหยงซิวเดินตรงไปยังชั้นวางอาวุธทันที200ผลึกวิญญาณ แม้ว่าอิงเฟิงบอกเขาไว้ก่อนจะมาแล้วว่าอาวุธของร้านนี้มีราคาแพงมาก แต่ฉือหยงซิวก็ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ ผลึกวิญญาณ200เม็ดเพียงพอสำหรับภาคเรียนฝึกวิชายุทธหนึ่งภาคของตนไม่เพียงเท่านั้นยังมีทอนให้อีกด้วย เถ้าแก่ท่านไม่รู้สึกว่าอาวุธของท่านมันราคาแพงเกินไปหรือฉือหยงซิวอดไม่ได้ที่จะพูด ต่อให้ข้าตามหาปรมาจารย์ตีเหล็กที่มีชื่อเสียงเหล่านั้นมาสร้างอาวุธให้ข้าหนึ่งชิ้น ก็ใช้ผลึกวิญญาณเพียง20เม็ดอาวุธในร้านท่านมีราคาแพงกว่า10เท่า สินค้าของข้าคุ้มค่ากับคุณภาพเสมอชีเลอร์เหลือบมองฉือหยงซิวแวบหนึ่งแล้วพูดประโยคนี้ออกมาช้าๆ ตอนที่36ผลึกวิญญาณ 4,000 เม็ดมีค่าจริงๆ คุณภาพสมกับราคางั้นหรือดาบอัศวินอะไรกันราคาตั้ง200ผลึกวิญญาณ ฉือหยงซิวเหยียดหยามอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเขาก็มองไปรอบๆชั้นวางอีกครั้งจนกระทั่งเห็นขวานยักย้ายลายมังกรดวงตาของเขาพลันเบิกกว้าง 4,000 นี่เถ้าแก่บ้าไปแล้ว ซือหยงซิวส่ายหัวเขาไม่อยากอธิบายเหตุผลกับชีเลอร์อีกต่อไป เพียงดึงดาบอัศวินจากชั้นวางออกมาอย่างเงียบๆ10ผลึกวิญญาณชีเลอร์มองไปที่ดาบอัศวินในมือของฉือหยงซิวและกล่าว ฉือหยงซิวมองดูดาบอัศวินในมืออย่างละเอียดและเขารู้สึกว่ามันคล้ายกับดาบอัศวินที่อิงเฟิงใช้ในตอนนั้น ดาบอัศวิน10ผลึกวิญญาณถึงจะเรียกว่าคุ้มค่าสมราคา ฉือหยงชิวพยักหน้าอย่างพึงพอใจจากนั้นจึงนำดาบของอัศวินที่เขาเพิ่งซื้อเสียบไว้ที่เอวในตำแหน่งเดิมของดาบที่หักไปแล้ว เถ้าแก่ข้ามาอีกแล้ว ในขณะที่ฉือหยงซิวกำลังชื่นชมอาวุธใหม่ของเขาเสียงดังกังวานก็ดังเข้ามาในร้าน หูโซ่เดินเข้ามาในร้านด้วยรอยยิ้ม ดูจากท่าทางของเขาคาดว่าเขาน่าจะได้กำไรจากป่าอวินอู้ไม่น้อย มาแล้วหรืออาวุธหนักของเจ้ามาถึงแล้วฉีเล่อเงยหน้าพูดเสียงเรียบ จริงหรือลำบากเถ้าแก่แล้วหูโซ่ถูมือไปมาเขาเดินไปตรงหน้าชั้นวางอาวุธทันที ขณะนี้มีอาวุธหนักเพียงชิ้นเดียวที่คล้ายกับขวานปัจจุบันของเขา 4,000 ผลึกวิญญาณเถ้าแก่ยังประเมินผมค่าสูงเกินไป หูโซ่เหลือบมองไปที่ราคาของขวานยักษ์มังกรและเกือบจะอาเจียนออกมาเป็นเลือดไม่ง่ายเลยที่จะกลั้นมันเอาไว้แล้วฝืนยิ้มออกมา เจ้าก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม เจ้าของร้านคนนี้คลั่งผลึกวิญญาณมากเกินไปอาวุธอะไรจะมีราคาถึง 4,000 ผลึกวิญญาณฉือหยงซิวเห็นด้วยทันทีที่ได้ยินความคิดเห็นนั้น ควรรู้ว่าเหตุผลที่คาถามีราคาแพงกว่าอาวุธก็เพราะคาถาสามารถใช้งานได้นานและพลังเสริมจะไม่สูญเสียพลังของคาถาเวทที่แท้จริงไป นักเวทเปลี่ยนคาถาเวทบ่อยขึ้นเพราะมีคาถาให้เลือกมากกว่าไม่ใช่เพราะคาถาของเขาใช้การไม่ได้ และอาวุธระยะประชิดหากอยู่ในสงครามตลอดอัตราการเสียหายนั้นสูงมาก ถ้าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้แล้วทิ้งอาวุธนั้นจะนับว่าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองหลายต่อหลายครั้ง การใช้ 4,000 ผลึกวิญญาณเพื่อซื้ออาวุธหนึ่งชิ้นมันฟุ่มเฟือยเกินไป เจ้าเอาออกมาดูได้ชีเลอร์รู้สึกดีกับหูโซ่อยู่บ้าง เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เทียหลางมาก่อเรื่องหูโซ่ก็ยื่นมือมาช่วยโดยไม่พูดอะไร ได้งั้นข้าขอลองหน่อยหูโซ่ไม่ได้เสแสร้งเขายื่นมือออกไปและหยิบขวานยักย้ายมังกรออกจากชั้นวาง โฮ เอฟเฟกต์ของออร่าปิดผนึกบนชั้นวางของหายไปจากขวานยักย้ายมังกร ทันใดนั้นมังกรที่น่าเกรงขามก็ฉายแสงออกมาจากขวานยักย้ายแผ่รังสีเต็มห้อง ในเวลาเดียวกันนั้น เสียงคำรามของมังกรก็ปรากฏขึ้นในหูของทุกคนในร้าน ความรู้สึกกดดันอันรุนแรงเกือบจะทำให้หูโซ่โยนขวานยักย้ายมังกรในมือทิ้งไป เดิมทีขวานยักย้ายไม่มีการตกแต่งใดๆแต่หลังจากออกมาจากชั้นวางก็ทำให้เกิดตรามังกรขึ้นอย่างรวดเร็ว น่าเกรงขามมาก มังกรมันเป็นมังกรทรงพลังขวานยักย้ายของท่านใช้วัสดุอะไรมาสร้างกันแน่มือของหูโซ่ที่จับขวานยักย้ายมังกรนั้นสั่นเทาเล็กน้อย ถึงอย่างไรก็เป็นนักรบขั้นที่36 ฉีหยงซิวที่มองดูอยู่ข้างๆเขาเพียงแค่ยืนอยู่ในรัศมีของพลังมังกรเท่านั้นก็ยังทำให้ร่างอ่อนยวบ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนที่ขวานยักย้ายนี้ขยับเลย ตอนที่37สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืน มิน่าล่ะที่ระบบจะจำกัดระดับผู้ใช้ฉีเลอร์มองไปที่ขวานยักย้ายมังกรและพยักหน้าอย่างพึงพอใจ สำหรับฉีเลอร์แล้วสินค้าที่ระบบผลิตขึ้นมันไม่มีข้อจำกัดในการใช้งาน เช่นเดียวกับพลังมังกรของขวานมังกรยักย้ายจะไม่ข่มฉีเลอร์ แต่กับคนอื่นมันต่างกัน อย่างน้อยที่สุดระดับหยงจะนี้คือข้อจำกัดผู้ใช้งานขั้นต่ำสำหรับขวานยักย้ายลายมังกร ไม่เพียงแต่เป็นขวานยักย้ายเท่านั้น แต่มันยังมีพลังมังกรที่น่าเกรงขาม ไม่แปลกใจเลยที่มันจะขายในราคาผลึกวิญญาณ 4,000 เม็ด หูโซ่จ้องขวานยักย้ายในมืออย่างเอาเป็นเอาตายในแววตานั้นฉายความปรารถนาออกมาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ราคามันแพงเกินไปจริงๆ แม้ว่ามันจะคุ้มราคามากก็ตาม ชือหยงซิวที่ยืนอยู่ข้างๆก็รู้สึกตกใจมากเขามองไปที่ขวานยักย้ายนั้นด้วยความคิดที่ซับซ้อน เถ้าแก่คนนี้บอกว่าของคุ้มราคาหรือว่ามันจะเป็นคำพูดที่พูดไปเรื่อย ด้วยความคิดนี้ชือหยงซิวจึงเอื้อมมือออกไปอย่างรวดเร็วและดึงดาบอัศวินผลึกน้ำแข็งออกจากชั้นวาง ทันใดนั้นพลังที่ไม่รู้จักจากดาบอัศวินก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของชือหยงซิว ชือหยงซิวรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังที่ไม่รู้จักนี้มันช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้เขาอย่างมาก ภายใต้พลังที่ได้รับชือหยงซิวมั่นใจมากว่ามันเพียงพอที่จะต่อต้านสัตว์อสูรระดับหยงเจอชนิดที่ไม่มีพลังได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ชือหยงซิวรู้สึกเพียงว่าสิ่งที่เขาเห็นและเรียนรู้ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว แต่เรื่องจริงมันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วจะไม่เชื่อก็คงไม่ได้ ชือหยงซิวนึกถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ และทันใดนั้นก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนบนใบหน้าหากมุดดินหนีลงไปซ่อนตัวได้คงดี เห็นได้ชัดว่าตนเป็นคนที่มีทัศนคติที่คับแคบถึงขั้นด่าว่าเถ้าแก่โลภมากในผลึกวิญญาณ เถ้าแก่แม้ว่าข้าอยากได้ขวานยักย้ายอันนี้ แต่ข้าก็ไม่มีผลึกวิญญาณมากขนาดนั้นหูโซ่กัดฟันวางขวานยักย้ายอันนั้นไว้บนชั้นตามเดิม คำพูดของหูโซ่ปลุกชือหยงซิวให้ตื่น ด้วยดาบอัศวินเล่มนี้ข้าก็สามารถไปล่าสัตว์อสูรในป่าอวินอู้ได้ชือหยงซิวคิดในใจและรีบเดินไปที่เคาน์เตอร์พลางหยิบกระเป๋าเงินออกมา200ผลึกวิญญาณสุดท้าย ชือหยงซิวมาถึงวิทยาลัยฮุยหวงในครั้งนี้เขานำผลึกวิญญาณทั้งหมดมอบให้เจ้าของร้านร้านนี้ เถ้าแก่ดูดาบอัศวินเล่มนี้สิ ชีเลิกเก็บผลึกวิญญาณ200เม็ดเข้ากล่องเก็บเงินอย่างช้าๆจากนั้นก็มองไปที่ชือหยงซิวแล้วกล่าวว่าสินค้าซื้อแล้วไม่รับคืน ว่าไงนะชือหยงซิวตะลึงงัน ไม่รับคืนดาบอัศวินที่ซื้อไปแล้วชีเล่หยุดไปแล้วอธิบาย ไม่เป็นไรกำลังจะเปลี่ยนพอดีชือหยงซิวเก็บดาบอัศวินทั้งสองเล่มไว้บนเอวกัดฟันกล่าว งั้นก็ดี ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ โอกาสหน้าเชิญมาอีกนะ ชีเลอร์มองชือหยงซิวเดินออกจากร้านแล้วพูดช้าๆเถ้าแก่มีอาวุธหนักอีกไหมหูโซ่ตบขวานยักย้ายที่อยู่ด้านหลังและเห็นว่ามีรอยบิ่นมากมายบนขวานเล่มนั้น ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเพิ่ม แต่ว่ามีดาบใหญ่อยู่หนึ่งเล่มข้าไม่รู้ว่าเจ้าใช้ถนัดไหมชีเลอร์เอ่ยแนะนำ ดาบยักษ์เป้านู่เป็นอาวุธชนิดที่ต้องใช้สองมือจับในเวลาคับขันมันยังสามารถกลายเป็นโล่ป้องกันให้ผู้ใช้ได้อีกด้วย มันเป็นอาวุธกึ่งโจมตีกึ่งป้องกัน แม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับขวานยักย้ายเล่มนั้นแต่มันก็เป็นอาวุธที่มีความรุนแรงพอสมควร แต่ถ้าจะพูดในเรื่องน้ำหนักแน่นอนว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับขวานยักย้าย ดาบเล่มใหญ่ก็พอใช้ได้แม้ว่ามันจะไม่ถนัดเท่าไรแต่ขอแค่กดมือก็พอแล้วหูโซ่พยักหน้า สำหรับนักรบที่มีพลังระดับเท่าเขาน้ำหนักของอาวุธเป็นสิ่งแรกที่ต้องคำนึงอย่างแน่นอน ตอนที่38การเคลื่อนไหวของสัตว์อสูร ด้วยคำแนะนำของชีเลอร์หูโซ่จึงหยิบดาบพิโรธออกมาจากชั้นวาง รัศมีความเดือดดาลแผ่ออกมาจากตัวดาบพิโรธ ในชั่วพริบตานั้นมันเหมือนกับจุดไฟในเลือดของร่างกายหูโซ่ ทำให้พลังการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของหูโซ่ก็พุ่งทะยานขึ้น เป็นดาบที่ยอดมากเพียงแค่ถือไว้ในมือข้าก็สัมผัสได้ถึงเจตนารมณ์การต่อสู้ของดาบเล่มใหญ่เล่มนี้แล้วหูโซ่มองดาบพิโรธด้วยความประหลาดใจหน้าอกของเขาเต็มไปด้วยพลังการต่อสู้เลือดในร่างพลันเดือดพล่าน ดาบพิโรธราคา200ผลึกวิญญาณชีเลอร์เอ่ยออกมาอย่างช้าๆตกลงหูโซ่เอ่ยเสียงดังกังวานจากนั้นก็ล้วงเอาผลึกวิญญาณออกมา300เม็ด ข้าอยากเลือกยาเม็ดเพิ่มอีกหน่อยหลายวันมานี้ในป่าอวินอู้มีสัตว์อสูรระดับหยงจะเพิ่มมากขึ้นไม่เช่นนั้นข้าคงไม่กล้าใช้ผลึกวิญญาณไปมากขนาดนี้แน่นอน หูโซ่เสียบดาบพิโรธไว้ด้านหลังจากนั้นจึงเลือกยาระดับธรรมดา10เม็ดบนชั้นวางของอีกด้าน เรียบร้อยเถ้าแก่ร้านท่านรับแกนอสูรเวทหรือไม่อยู่ๆหูโซ่ก็เหมือนนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ไม่รับแต่มันสามารถใช้แทนผลึกวิญญาณได้แกนอสูรเวทระดับหยงจะ1ดวงเท่ากับ100ผลึกวิญญาณชีเลอร์อธิบายคำตอบนี้อย่างจริงจัง เนื่องจากระบบนั่นมันขี้เหนียว มันจะไม่คายผลึกวิญญาณที่กลืนลงไปแล้วออกมาอย่างแน่นอน พอถึงตอนนั้นคนที่เสียเปรียบก็คือตัวของชีเลอร์เอง ก็ไม่เท่าไหร่นี่หูโซ่ยิ้มออกมาจากนั้นก็เก็บยากลับไปและออกไปจากร้านค้าเล็กๆแห่งนี้ ในป่าอวินอู้มีสัตว์อสูรระดับหยงเจอมากขึ้นเรื่อยๆงั้นดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นชีเลอร์มองออกไปนอกร้านในทิศทางของป่าอวินอู้ ที่นั่นมีป่าทึบอยู่หนึ่งแห่ง นั่นก็คือป่าอวินอู้ ครั้งนี้การเคลื่อนไหวของสัตว์อสูรในป่าอวินอู้ทำให้สมาคมทหารรับจ้างและเจ้าเมืองเมืองอวินอู้เกิดความกังวล ป่าอวินอู้มีชื่อเสียงด้านการผลิตสัตว์อสูรระดับต่ำ ในบริเวณรอบนอกของป่าโดยทั่วไปจะมีสัตว์อสูรต่ำกว่าขั้นที่ 20 เพ่นพ่านแม้แต่สัตว์ระดับหยงเจอก็ยังหายาก ทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งมากมายต่างก็เข้าไปล่าสัตว์อสูรในป่าอวินอู้ แต่เมื่อไม่นานมานี้อสูรระดับหยงเจอจำนวนมากได้ปรากฏตัวขึ้นในอาณาเขตด้านนอกของป่าอวินอู้ และในส่วนลึกของป่าอวินอู้ตามคำบอกเล่าของทหารรับจ้างบางคนที่หลบหนีมาได้สัตว์อสูรระดับสูงกว่าได้ปรากฏตัวขึ้นและมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมายังอาณาเขตรอบนอกของป่าอวินอู้ ดังนั้น เจ้าเมืองและสมาคมทหารรับจ้างแห่งเมืองอวินอู้ต่างก็มีการออกประกาศภารกิจล่าสัตว์อสูร ให้เงินรางวัลสูงเพื่อดึงดูดกลุ่มทหารรับจ้างจำนวนมาก แต่บทเรียนจากสงครามนองเลือดพิสูจน์ให้เห็นว่ากลุ่มทหารรับจ้างจำนวนมากยังไม่มีกำลังเพียงพอต่อการจัดการสถานการณ์อย่างเห็นได้ชัด ภารกิจล่าสัตว์อสูรในครั้งนี้นั้นอันตรายอย่างยิ่ง กลุ่มทหารรับจ้างค่อยๆสำรวจจากชายแดนของป่าอวินอู้ไปจนถึงส่วนลึกของป่า ในกลุ่มทหารรับจ้างนี้มีเพียง7คนและทั้งหมดก็เป็นผู้หญิงหัวหน้าของกลุ่มคือหลานเย่ทหารรับจ้างสาวสวย พวกนางทั้ง7คนยังมีชื่อเสียงมากในเมืองอวินอู้และได้รับการขนานนามจากกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มอื่นๆว่าเป็น7ดวงดาวแห่งความงาม แต่นี่ไม่ใช่การหยอกล้อแต่เป็นการยอมรับความแข็งแกร่งของพวกนาง พี่เสี่ยวเย่ภารกิจกระแสน้ำสัตว์อสูรในครั้งนี้เหตุใดคะแนนรับจ้างถึงได้สูงขนาดนี้สาวน้อยคนหนึ่งที่ถือคทาหมอบอยู่บนพื้นหญ้าข้างๆหันไปถามหลานเย่ที่อยู่ข้างกายนางอย่างสงสัย ง่ายมากเพราะมันอันตรายไงล่ะหลานเย่ไม่ได้ตอบแต่หญิงสาวผมสั้นเอ่ยตอบออกมาก่อนนาง ที่เฟยเสวียพูดมาก็ถูก สมาคมทหารรับจ้างไม่เคยให้พวกเราได้ผลประโยชน์โยจิ๋วที่ซ่อนตัวในมุมมืดตอบออกมา ตอนที่39ภารกิจอัปเกรด เอาละเงียบๆหน่อยอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นหลานเย่หมอบอยู่บนพื้นหญ้าและมองไปในป่าอวินอู้ที่อยู่เบื้องหน้า หญิงสาวแลบลิ้นออกมา ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวร่างกายแข็งแรงดูกระฉับกระเฉงกระโดดลงมาจากต้นไม้และเก็บลูกศรในมือกลับไปในกระบอกที่อยู่ด้านหลัง เสี่ยวชิงเจออะไรผิดปกติไหมหลานเย่เอ่ยถาม ตอนนี้ฉันยังไม่เจอสัตว์อสูรสักตัว เดินต่อไปข้างหน้าได้หลานชิงเอ๋อนำคันธนูเสียบกลับไปที่ด้านหลัง เรียกสองคนนั้นมาได้แล้วหลานเย่พยักหน้า โยจิ๋วที่อยู่ในมุมมืดก็เดินกลับมาอย่างเงียบๆไม่นานเด็กหญิงตัวเล็กๆที่สวมเกราะหนักและแบกโล่ไว้บนหลังกับโลลิตัวน้อยก็ถือคทาเวทเดินออกมาจากด้านหลัง ถึงเวลาอาหารแล้วเหรอหลานจือเอ่ยถาม เจอสัตว์อสูรไหมโลลิน้อยชื่อหน้าหลานชิงชีเอ่ยถาม ไปต่อหลานเย่กล่าวเสียงหนักแน่น พลังของทีมหลานเย่สามารถพูดได้ว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเมืองอวินอู้ รับประกันความแข็งแกร่งของทีมว่ามีมากอย่างแน่นอน เพียงแต่ในตอนแรก ทำเรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งวางใจขนาดนั้น และทีมทหารรับจ้างในเมืองอวินอู้ก็มีมากมาย อีกทั้งสมาคมทหารรับจ้างในเมืองอวินอู้ก็ยังมีทีมทหารชั้นยอดอีกมากมายด้วย ระบบขอแสดงความยินดีกับ host ที่เสร็จสิ้นภารกิจเพิ่มยอดขายงานอัปเกรดพร้อมใช้งาน เสียงที่ปรากฏในหัวของเขาขัดจังหวะการจ้องมองของชีเลอร์ทำให้เขาต้องละสายตาจากประตูด้านนอก อัปเกรด ชีเลอร์รู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินคำว่าอัปเกรดการอัปเกรดนี้หมายถึงอะไร ส่วนแบ่งมากขึ้นช่องทางการซื้อสินค้ามากขึ้นไม่แน่ว่าการก่อตึกร้านค้าอาจมากขึ้นด้วย พูดมาสิ การอัปเกรดคืออะไรชีเลอร์เงยหน้าขึ้นอย่างสง่าราวกับว่าได้รับแสงแดดอันโชติช่วง ระบบกำลังสร้างภารกิจอัปเกรดการสร้างเสร็จสมบูรณ์ ระบบภารกิจอัปเกรดในฐานะผู้จัดการร้านจะอ่อนแอเหมือนไก่ที่นอนรอความตายไม่ได้เด็ดขาด นี่มันภารกิจบ้าอะไรเนี่ย เมื่อชีเลอร์ได้ยินชื่อนี้เขาเกือบสบถออกมาแต่โชคดีที่เขาเก็บมันได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นเขาเองก็ไม่รู้ว่าระบบจะลงโทษเขายังไง ระบบเนื้อหาภารกิจโปรดผ่านการทดสอบในห้องทดสอบรับตราระดับหยงเจอ และไปที่ป่าอวินอู้เพื่อรวบรวมวัสดุให้เพียงต่อการสังเคราะห์สิ่งของหนึ่งชิ้น ระบบรางวัลสำเร็จภารกิจระดับผู้จัดการร้านเพิ่มขึ้น1ระดับระดับห้องทดสอบเพิ่มขึ้น1ระดับเปิดบ่อไข่ยาระดับดีเยี่ยมและสามารถเปิดห้องฝึกพลังการต่อสู้ได้และอาจได้รับรางวัลเพิ่มเติม ระบบโปรดทราบระบบจะออกรางวัลเพิ่มเติมตามมูลค่าของไอเทมสังเคราะห์ของ host หลังจากฟังเงื่อนไขของระบบชีเลอร์ก็อดไม่ได้ที่จะกุมหน้าผาก เขาทำงานเป็นผู้จัดการร้านไม่ได้เหรอทำไมต้องให้ออกไปสู้ด้วย นอกจากนี้ห้องฝึกเพิ่มพลังการต่อสู้นี่มันคืออะไรอีกแค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ของที่เอามาขายได้แน่นอน ระบบ ตอนนี้ฉันอยู่แค่เลเวล16เองนะฉันขอเข้าห้องทดสอบได้ไหมตอนนี้ชีเลอร์ไม่มีความตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว ระบบ host ไม่ต้องกังวลผ่านการทดสอบระดับของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นขั้นที่30ดีขนาดนั้นเลยเหรอชีเลอร์เริ่มสงสัยว่าข้างในมีหลุมอะไรรอเขาอยู่หรือไม่ ยังไงซะระบบก็ดูเหมือนจะได้ยินความคิดของชีเลอร์ ระบบผลึกวิญญาณที่ระบบได้รับ ส่วนแบ่งในจำนวนนั้นจะมอบให้กับ host เมื่อระดับผู้จัดการของ host ได้รับการอัปเกรดในฐานะพลังงานในการอัปเกรด ชีเลอร์ตะลึงงัน ที่แท้ระบบก็โลภผลึกวิญญาณมากมายขนาดนี้มันไม่ใช่รางวัลอะไรทั้งนั้นใช่ไหม ตอนที่40ชายในห้องทดสอบ เมื่อคิดถึงตรงนี้ชีเลอร์ก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาคลอเบ้า จากนั้นก็ปิดประตูร้านและเดินไปที่ค่ายกลเวทมนต์ในห้องทดสอบ ค่ายกลเวทมนต์ที่ไม่เคยเปิดมาก่อน ตอนนี้กำลังส่องแสงระยิบระยับจากนั้นรูดำมืดก็ปรากฏขึ้นในใจกลางของค่ายกลเวทมนต์ ชีเลอร์สูดลมหายใจเข้าลึกๆและก้าวเข้าไปในหลุมดำ ห้องทดสอบเปิดใช้งานแล้ว พื้นที่ทดสอบระดับผู้กล้ากำลังสร้าง ท่ามกลางความมืดสนิทแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าชีเลอร์ทำให้พื้นที่ทดสอบนั้นสว่างไสว ภายในพื้นที่ทดสอบมีชายสวมชุดคลุมยาวถือดาบเล่มเล็กยืนอยู่หนึ่งคน ชายคนนี้มีรูปร่างที่เรียวยาวใบหน้าธรรมดา เพียงแต่ดวงตาคู่นั้นฉายรังสีอำมหิตออกมา ระบบเอาชนะคนตรงหน้าให้ได้ถึงจะผ่านการทดสอบ ในเวลาเดียวกันก็มีเสียงดังขึ้นข้างกายของชีเลอร์ปรากฏชั้นวางอาวุธสองชั้น อาวุธสองแถวเป็นอาวุธประเภทเย็นเกือบทั้งหมด แม้ว่าชีเลอร์จะไม่รู้ว่าพื้นที่ทดสอบของคนอื่นเป็นอย่างไร แต่มันก็คงไม่ง่ายเหมือนของเขา ก็แค่คนธรรมดาเท่านั้นง่ายเกินไปแล้วมั้งชีเลอร์สัมผัสได้ว่าชายตรงหน้าไม่มีคลื่นพลังงานอยู่ในร่าง ไม่มีพลังการต่อสู้พลังเวทก็ไม่มี ก็หมายความว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่คนธรรมดา ชิง ชีเลอร์ดึงดาบยาวออกมาจากชั้นวางอาวุธและชี้ไปที่หน้าของเขา มาสิไม่ต้องเกรงใจ ระบบขอเตือนด้วยความหวังดีแม้ว่าในห้องสอบ host จะไม่ตายแต่มันก็เจ็บปวดมาก อะไรนะ คำเตือนที่อยู่ๆก็ปรากฏขึ้นทำให้ชีเลอร์ตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นเขาก็เห็นแสงดาบปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอย่างกระทันหัน จากนั้นชีเลอร์ก็รู้สึกเย็นเยือกที่คอทันใดนั้นเบื้องหน้าก็มืดสนิท เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งชีเลอร์ก็เหมือนกลับเข้าไปในห้องทดสอบอีกครั้งและคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเขาก็คือชายหน้าตาธรรมดาคนเดิม ไม่จริงมั้ง เมื่อกี้ข้าถูกเจ้าหมอนี่ฆ่าตายไปงั้นเหรอชีเลอร์มีสีหน้าหวาดกลัว ดาบในมือของชายหนุ่มยังคงชี้ไปบนพื้น สายตาคมกริบราวกับดาบเหลือบมองชีเลอร์อย่างไม่ใส่ใจความจริงแล้วมันคือแสงอันตรายที่เหมือนคมดาบ อึก ชีเลอร์กลืนน้ำลายลงจากนั้นก็ยื่นมือไปดึงดาบยาวเล่มหนึ่งออกมาจากชั้นวางอาวุธมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างจริงจัง แน่นอนว่าภารกิจที่ประกาศโดยระบบมันจะไปง่ายขนาดนั้นได้ยังไง อย่ากังวลไปเลย คุณสมบัติของข้าสูงกว่าเขาและร่างกายของข้าก็แข็งแกร่งกว่าเขาด้วยชีเลอร์กำดาบยาวเอาไว้แน่และก้าวเข้าไป โจมตีช้าแพ้ไปแล้วครึ่งทาง ชีเล่รู้ดีว่าถึงแม้ลำดับขั้นของระดับของเขาจะอยู่แค่ขั้นที่16แต่เมื่อเทียบกับผู้ชายที่ดูมีร่างกายธรรมดาตรงหน้าแล้วเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่ามาก แต่ความคิดนี้ก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น จากนั้นแสงดาบที่เข้ามาใกล้ก็ส่งให้ชีเลอร์กลับไปเกิดใหม่ด้วยความเจ็บปวดที่ชัดเจนขึ้น ได้เราต้องเปลี่ยนอาวุธ ทันทีที่ชีเลอร์ฟื้นขึ้นมาเขาก็ยื่นมือออกไปทันทีเขารีบยื่นหอกยาวออกมาแล้วแทงเข้าไปที่คนเบื้องหน้า ยาวเพิ่ม1 นิ้วเท่ากับความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ฟิว แสงดาบเจิดจ้าอีกครั้งพร้อมกับเลือดสดๆที่คอของชีเลอร์พุ่งออกมา หอกยาวนั่นเสียบลงดินด้วยดาบในมือของชายคนนั้น แสงสว่างแห่งการเกิดใหม่ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ชีเล่อารีบก้าวไปข้างหน้าและดึงขวานยักย้ายออกมาและโบกสะบัดจนเกิดเสียงลมหวีดหวิวพุ่งเข้าใส่คนเบื้องหน้าของเขา